สวัสดียามเช้าที่เมืองหลวงพระบาง เอ้ย วันนี้ผมพาน้องเอ๋ย มาใส่บาตรนะครับ ก็เมื่อวานน้องเอ๋ยไม่ได้มา ตอนนี้คนเริ่มน้อยครับ เพราะว่าเรามาใส่เป็นวัดที่ ห้าที่หกแล้วนะจะมีเดินสามวัดไปแล้ว แล้วจริงๆตรงเนี้ยจะมีทั้งหมดห้าวัดที่เดินทางมาบิณฑบาตตรงซอยที่เป็นโซนที่เป็นซอยโจมาครับ แล้วก็นี่คือน้องแป้งน้องเอ๋ยนะเห็นไหม สาวหลวงพระบางเรา ยืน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 ที่เป็นสาวหลวงพระบางยืนยืนเลยดิยืนให้เบิ่งดิ
สาวหลงนะจ้า
ยืนยืนดูสิ้นหน่อย
ยืน ยืน
เอองามแท้ว่างามแท้งามว่า
เอ้ยแต่แล้วกลับ
นั่ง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 ตั้งกล้องตั้งกล้องไป นั่งใส่บาตรไป โอเคเดี๋ยวญาติ อ่าตั้งกล้องนะครับเพราะว่าตอนนี้พระมาบิณฑบาตแล้วเร็วเร็วเร็ว จะดู ก็ตอนนี้ใส่ไปวัดที่สี่แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นแค่วันนี้
ยังอีกวัดหนึ่ง
เรื่องนี้หนึ่งวัดหนึ่งวัดจะอยู่ทางด้านด้านนี้นะเดี๋ยวจะมาทางด้านนี้ นี่ครับก็เวลามัน
หนึ่งวัดจะมาทางนี้
ใช่ใช่ เวลามาใส่บาตรก็ฝรั่งก็จะมาถ่ายรูปเพราะว่านี่จะเป็นไฮไลท์ของหลวงพระบาง
ทางนี้ ไอ้อันแน่เมื่อกี้ยังบอกเคสว่ะ
คืออะไร
<laughs> เมื่อกี้เถียงมันว่า เถียงครับน้องแป้งว่า
อุ้ย
เนี่ย
อยู่
อยู่
ตัวอะไรมั้ย
วันนี้เขาจะเดี๋ยวเขาจะเดินส่วนอาจจะย้อนย้อนกลับไปไงเออ
มันนั่ง อันนี้นี่มันหล่นตลอดเนาะ
แล้วจักรยานจักรยานนี่ขี่ไปขี่มาเมื่อคืนจะเอ่ยมานอนกับผมนะครับบอกก่อนนะ กลับมาประมาณ
บ่แม่นมานอนกับผมมานอนกับน้องแป้ง
เออ
แต่ว่าแยกเตียงกันเอง
เออ ปาจะจะถามว่า ปั่นจักรยานกลับทุกคืนเลยไหมเวลาเวลาทำงานเนี่ย
ก็ทุกคืนโดนๆเทื่อหนึ่ง ถ้ารถจักรมันบ่ว่างแท้ๆเขาก็
อุ้ย
ปั่นจักรยาน
ตังหมด
โอ้โห ใช้ใช้โทรศัพท์เติมเงินตังค์หมดพี่ไม่ใช้ในทุกวันนี้
เอาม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 า
ไม่ให้เรา
ถ้าวัน
เสี่ยงก็ได้มือหนึ่งเอง
สงวนสิทธิ์ ตังค์พี่ทั้งนั้นเลยนะที่เอาไปซื้อ
โอ
มือหนึ่งเองไม่เป็นไร
้ยมันต้องเปียมันต้องเปีย
ต้องเปียร์ไม่ใช่เล่นแชร์เปียเปอร์อะไร
โอ้ยดู
โรงแรมอยู่นี้ไปไฟถึงมั้ง
บ่บ่ฮอด
โอ้ยต้องเพิ่งพามาพามาสาธุขออนุญาตใส่บาตรกันนะครับ เอามาพระท่านดังนี้ นะใส่บาตรพร้อมกันนะครับ
ข้าวเยอะๆนะ ได้แล้วมัน
ครับ อืม ครับ ครับ เอาไป ใส่เลยน้องแป้งใส่ขนมก็ได้
มันจะเข้าเลย
แม่ใส่นม ไม่ทัน โอ้
โอ้ของ
เอาแม่ใส่นม
ใส่ดีๆจะหมดแล้ว
อืม สาธุ น้องแป้งถือสักก้า เบี้ยวไปเบี้ยวมา สาธุ สาธุ
เอานี่สุดท้ายปึ้มไป
สาธุ
นี่หมดเลยเอ้า
น้องแป้งใส่นะครับก็เรียบร้อยครับวันนี้เราใส่บาตรในช่วงเวลายามเช้ากันแล้วนะ ก็ตอนเช้าเราเห็นฝรั่งถือกล้องมือถือแล้วก็กล้องถ่ายรูปมาถ่ายคลิปถ่ายภาพ
ไม่เหนื่อยก็ โมเข้าไป
ดูเรื่องราวการเดินทางวันนี้ที่เมืองหลวงพระบางครับเดี๋ยวจะพาน้องเอ๋ยน้องแป้งไปกินข้าวกันแล้วนะไม่รู้ว่าสาวๆอยู่หรือยัง
ก่อนจะนอนก็กินตื่นมาก็เหี่ยวก็กินอีก
อ่ะจะหมดแล้ว
นั่นแล้วนะนะ ก็เวลาใส่บาตรเสร็จเราก็จะเอาตะกร้าไอ้กระติบไปคืนเขานะ แค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรส่วนที่นั่งเนี้ยเขาก็จะเอามาบริการนะเดี๋ยวเราจะเห็นตอนที่ เขามาเก็บไปทิ้งแต่ว่าเราคงไม่ได้รอนะเดี๋ยวคงไปแล้วนะครับ อาสาหลวงพระบาง
สาวหลวงน้ำทาบ่แม่นหลวง
ไป
เดี๋ยวจะกลับบอนพักหรือว่าจะไปทางใดต่อ
มา บอลพัก
ไปพักก่อนก็ได้ ไปนั่งเช็ค
แล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยไป ร้านค้าไม่เปิดหรือมั้ง
ยัง
รอไปนั่งพักก่อนไปนะก็ดูบรรยากาศยามเช้าครับ
เอา รถมา
แป้งโอ้ อ่ะเราเจอกันนะครับ
ไปไปทิชชู่
บรรยากาศยามเช้าที่ริมโขงอีกครั้งครับวันนี้ผมพาน้องแป้งน้องเอ๋ย
แป้งจะกินเขา
มากินข้าวกันครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพูดคุย เรื่องเส้นทางการทางในวันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะจะต้องออกจากหลวงพระบางแล้วนะครับพอดีกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะนั่งรถไปเรียนเป็นฟูเลยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้
เอ้ยกินอย่าง
ถามราคาค่ารถอยู่ครับอยู่ที่ราคาสองแสนสอง
บึ้ง
ตกเปียกโจ๊ก
หมื่นกีบ ตีเป็นไทยก็แปดร้อยแปดสิบนะเกือบพัน ถึงเดียนเบียนฟูนั่งรถประมาณสิบกว่าชั่วโมง แต่ว่าถ้าเอาแบบ บรรยากาศแล้วก็เที่ยวให้น้องแป้งได้เรียนรู้แล้วก็ได้เห็นเมือง
กินอะไรดีนะ
หลวงพระบางที่ มากพอก็ต้องไปเส้นทางหนองเขียวนะหนึ่งคืนแล้วก็ไป ไปนอนเมืองงอยเก่าแล้วก็นั่ง
อยากกิน
เรือจากเมืองงอยเก่าไป
ผัดกะเพราหมูสับ
อ่าไปเมืองขวาจากนั้นก็ไปรอรถโบกรถโดยสารที่เมืองขวาไป
ผัดกะเพราหมูสับ
เฮ้ยตอนนี้มันจะแดดร้อนหัว
เดียนเบียนฟูเพราะว่ามันเป็นแนวชายแดนแล้วแต่ว่าเส้นทางมันก็จะง่ายไงมันก็จะไม่
กะเพราหมูสับ
งงเพราะว่าน้าก็จะนั่งพงเรียบๆแบบนี้นะ
พอดีกินหรือเผ็ดไล่
ก็ตัดสินใจอยู่นะเดี๋ยวขออนุญาต
เผ็ดไล่เนาะแค่ซอสเผ็ดไล่เจ้า
เออแพ้ชอบเป็นไร
วอล์กกินไปคุยไปพร้อมน้องเอ๋ยน้องแป้งนะครับวันนี้ที่
เจ้ากะเพราหมูสับเนาะ
หนองพระบางครับพรุ่งนี้เช้าถ้าเดินทางก็รถออกหก
เอาอย่าง
อืมมันเนียน
โมงครึ่งนะ วันนี้ต้องพักผ่อนเต็มที่แล้วก็วันนี้ผมจะทำคลิป
มันบ่มีแบบ
อีกสองคลิปที่เหลือนะครับพอดีเมื่อวานก็ทำเสร็จหนึ่งคลิปแล้วอัพทิ้งไว้
เขา สิว่าจั่งใดวะ
วันนี้ก็กะว่าไม่ไปเที่ยวแล้ว
เข
เอาข้าวเปล่าแล้
นะ
า
วก็เอาส้มตำอีกเหรอ
พอดีว่าถามราคาแล้วและเส้นทางการเดินทางแล้ว
บ่แบบ อีหยังก็ข้าวข้าวซอยหมูกรอบบ่มีเนาะ
บ่ข้าวซอยเหอะ
ข้าวใส่หมูกรอบ
เพราะมันจะมีแต่หมูต้มข้าวซอยจะคั่วเลยดู
น่ะ
เออหมูกรอบบ่มี
แล้วเราอันข้าวเปียกหมูกรอบก็มีว่ะ
บ่มีแต่หมูต้ม
ข้าวเปียกเช้านี่คือโจ๊กเหรอ
มีแต่หมู ถ้าอยากได้หมูกรอบแม่เขาเขาซื้ออยู่ไสเขาเคยกินเทื่อหนึ่ง
หมูกรอบบ่มี
น้องแป้งกินอะไรแค่ไข่เจียวหมูสับเปล่า
เออ
ข้าวกะเพราก็มี
เออเพิ่นเอากะเพราแล้วคนนี้น่ะ
กะเพราหมูสับแล้วไง
จาน จานเท่าใดเนี่ยเอ้ย
เออกะเพรามันสามสิบพุ่น
สามสิบพันเลยนะ
สามสิบพัน
สามสิบนี่เท่าไหร่
ร้อยสาว
ร้อยยี่สิบเลย ปกติแป้งก็กินจานละยี่ห้ายี่ห้าพัน
โอ
สองห้าพัน
๊ยเขาซื้ออันหมูกรอบหมูกรอบ
อืม
โจ๊กถ้วยเท่าใดอะ
แล้วมันอยู่ไส
เออร้อยบาทก็ได้บ่เป็นหยัง
อ๋อ
เพราะเพราะว่าราคาปกติ
พอดีไม่มีไม่ได้ดูราคาก็เลยเลยสงสัยอ่ะอ๋อนี่มีอยู่
นั่งเด้อเพิ่นจะกินยังสั่งละ
ผัดกะเพราหมูจริงเว้ย
สั่งละติ สั่งละ
หมูสับหมูสับผัดกะเพราหมูสับ
เออนั่ง ลุ่มเพิ่นเลยก็ได้
เอ้ยกินได้
โอ้
เออได้
ดีละ
กิน หมูสับบ่ค่อยมักอยากได้อัน
ไม่กินพวกเดียวกัน
กรอบกรอบไง
เออ
ข้าวกรอบ
เพิ่นเปิดเป็นหยังก็สิบห้าพัน
แป้งเอาแป้งสั่งไปยัง
ข้าวข้าวกะเพราหมูสับ
ข้าวผมหมูสับ
อ่าหนึ่งละไอ้น้อง
หนึ่งละ
น้องเอ๋ย
เอาข้าวซอย
ข้าวซอยเนาะ ลองซิม
ข้าวซอยสอง
ข้าวซอยเนาะ
เน็ตคอยหมดเลย
ข้าวซอยสองเนาะ
เอ้ยไปไปไม่ใช่ข้าวกะเพราหมูหนึ่งข้าวข้าวซอย
ข้าวซอย
พี่แน่เอาข้าวใส่ผัดมาดิน้องไม่อยากชิมดู
อ้าวน้องแป้งอยากกินก็กินพี่ไม่เอาพี่
แบ่งกันกินไง
ข้าวไข่เจียวไหม
ข้าวซอยผัด เออมัน
เออผัดเออ
ครัวเฝอ
เออนั่นแหละ
ไอ้ไอ้นี่ครัวเฝอนี่ผัดไทยปะเนี่ย
เออผัดไทยก็ได้ข้าวเฝอหมู
ใช่ไหมน้องแป้ง
เออนั่นแหละ
เออคั่วแหละ
อ่าครัวเฝอก็ได้อะ
ข้าวเฝอหนึ่งเนาะหมูเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใส่
หมู
คั่วคั่วเฟอ
คั่วเฟอ
ตัวนี้ข้าวเฝอ
อ่าเปลี่ยนใจแล้ว
ใส่น้ำตาลนะ ก็ต้องใส่เด้อ
บ่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้
คั่วเฟอมันเท่าใด
เสาห้า
ถ้าเป็นว่าอยากกินคั่วเฟอถ้าไม่ใส่น้ำตาลเป็นนี่เด็กเหรอ
สาวจานลอย ไม่ต้องเอาข้าวแหละแล้วก็พี่เอาครัวเฝอมามาหั่นกันคนละครึ่งมาแบ่งกัน
เออ เออเออ
อืมถ้าอย่างนั้น
ไม่ต้องกินจบ
เอาข้าวซอย
เอ้ย
ข้าวซอยเนาะเอาข้าวซอยมันมาข้าวซอยเนาะ
ตอนนี้บอกเลย
ข้าวซอยอืมข้าวซอย
ใส่น้ำนั่นก่อน
เออข้าวซอยน้ำมันแหละ
ข้าวซอยนำ
เอาสรุปแล้ววันนี้ ข้าวซอยหนึ่งเนาะ
อ่าคั่วเฝอหนึ่งแล้วก็ผัดกะเพราหมูหนึ่งจบแล้ว
คั่วเฝอหนึ่งแล้วกะเพรา หนึ่งแล้ว
โดย
จบเนาะวันนี้เนาะ
จบละ
จบแล้ว
<laughs> มันจะลืมเนาะ
โอ้ยเราเห็น
บอกขึ้น
เครื่องดื่มเอาน้ำดื่มปะเครื่องดื่มละเนี่ย
สามอย่างไง
ถ้าลืมมานี่เดี๋ยวไม่มีคนกินน้อง
เอาตรงไหนได้ เอาเอาน้ำเปล่าก็ได้เนาะถ้าใช้
น้ำเปล่าเอ้ย
น้ำ
น้ำน้ำเปล่าหนึ่งตุ๊กแล้วก็เอาโจ๊ก
มีน้ำน้ำน้ำซาบ่น้ำซามีบ่
เออมี
เอาน้ำซามาให้หน่อยเนาะอยากกินร้อนฮ้อน
ตุกหนึ่งอ่ะ
กันยังครับ
ส่งตุกอ่ะ
น้ำดื่มตุ๊กหนึ่งแต่อยากได้จอก
ตุ้มหนึ่งก็ได้เอาจอกสองอันก็ได้
จะเอาเอาเย็นเนาะ
โดย
เย็นเย็นแล้วก็น้ำชาจอกหนึ่ง
เท่านี้ก็ได้เออ
อืม
โอ้ยเราเห็นเขาซื้อไปฝากเนี่ยมันเป็นข้าวข้าวเปียกหมูกรอบ แต่เราบ่กินข้าวเปียกจะเอากินแต่หมูกรอบ
ไม่
มี นู้ลืมมา
บ่บ่มี
มาเร็ว เนี่ยเมื่อวานข้ามไปตรงนี้เอ่ยเดี๋ยวมีคลิปอยู่ครับเมืองเชียงแมนไปเมืองจอมเพชรครับก็มีที่เที่ยวอยู่แล้วก็ผมก็ดุ้มๆไปแล้วก็ให้ได้เห็นบรรยากาศข้างทางคนเอาปลามาขายเอาของ มาขายก็พอสมควรเลยแล้วก็ มีของแปลกๆก็มีอยู่นะครับนำแล้วมันก็เป็นเมืองที่ไม่มีบ้านคนมันมีแต่แบบ
หืม
ร้านมันมีแต่ว่ามันไม่รู้อยู่ไหน
แล้วบ่จะมีบ้านนี้หยังบ่มีบ้านคนนะ
มันเป็นเป็นเป็นเหมือนว่ามีแต่ตึกตึกตึกเหมือนว่าก็ทำเมืองใหม่ที่จะไปต่อกับประเทศไทยแล้วเขาจะทำเป็นเมืองใหม่แล้วถนนสี่เลนอ่ะ
เออเขากำลังจะทำบ้าน
นะเดี๋ยวไปดูคลิปช่องอันแน่ทัวร์นะครับนะพอดีผม vlog ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วก็กินข้าวไปพูดคุยไปกันนี้กำลังตัดสินใจว่า จะเอาเมืองงอยดีหรือว่าจะไปเดียนเบียนเลยวะเนี่ยแต่ว่าผมมี
หลายจิตหลายใจ
ไม่ไม่พี่มีแผนนัดกับสาวเวียดนามไว้แล้ว
โอ้ ยแป้งมีแผนนัดกับสาวเวียดนาม
เอ่อคอน
มีแผนนัดกับหนุ่มเวียดนามได้
มี
อย่ายอม <laughs> บ่ บ่ต้องยอมไอ้อัน
คือผมไปดูช่องเขาเขาไปทำ YouTube แล้วคราวนี้ผมก็เลยทักไปแล้วปรากฏว่าเขาตอบกลับมาเขาจะเป็นคอนเทนต์ที่ว่าใส่ชุดเวียดนามอ่ะแล้วก็ไปหาปลาเป็นหมู่บ้านอยู่ริมติดหนองน้ำอยู่ติดกับแม่น้ำแล้วก็ครัวนี่ก็เหมือนว่าใช้ชีวิตริมคลองอ่ะนะแต่ว่าอยู่ตรงเวียดนามตอนตอนใต้กับใต้สุดติดกับกัมพูชานะครับพอดีผมคุยกันด้วยภาษาอังกฤษครับเขา
อยู่คุยกันด้วยภาษาอังกฤษ
อ้าวพี่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เก่งพี่ก็พอตัวอยู่
เอาก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นกำลังจะย่องกำลังจะว่าโอ้ยบ่ธรรมดา
แต่เวลาเราส่งส คือว่าแต่ส่งพอสำเนียงเนี่ยเอ่อมันจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยแต่ถ้าเกิดสมมติพิมพ์เนี่ยมันจะเข้าใจง่ายกว่าอืม
อ๋อจ้ะ
แล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็
แล้วก็
สาวนั้นก็สวยมาก
อ่าน้องน้องแป้งอย่ายอม เอาหนุ่มหล่อๆ <laughs> เอาหนุ่มมาให้อันแน่บ่ยอมแม่นบ่
เอาไปก็ไปด้วยไม่ใช่พี่ไปคนเดียวก็ไปว่าไปด้วย
แต่เอาสาว ก็แนวนั้นแหละก็ว่าไปนำกันเนาะ
เฮ้ยเนี่ยเอ๋ยเมื่อกี้พี่ไปถามผมไปถามเรือเรือลำเนี้ยเป็นเรือโดยสารจะไม่ให้เรือท่องเที่ยว ผมพยายามจะถามเขาว่าไปไหน คือมันเป็นเรือโดยสารที่มันล่องไปตามเนี่ยแม่น้ำโขงไปสู่เมืองปากอูนะครับ ระหว่างไปเนี่ยเขาก็จะจอดตามปลายทางก็จะมีหมู่บ้านของคนชนเผ่าอ่ะที่อยู่ตามริมแม่น้ำคือถ้าจะเอาบรรยากาศฟินๆนะนั่งแบบนี้ไปเลยอย่าไปนั่งเรือเรือท่องเที่ยวนะแล้วก็เมื่อกี้ผมไปถามราคา เขาก็ไม่ได้บอกแล้วพอดีว่าเมื่อกี้ผมจะไปผมกลัวไม่มีเรือกลับไงไปถึงปากอูอ่ะ ก็เลยไม่ได้ไปไง คือพอเราจะถามว่าจะไปยังไงใช่ไหม เขาไปกดโทรศัพท์ให้เหมาเฉยเลยอะงงมากเลยอะน้องเอ๋ย
อืม
คือทำไมอะ
ราคาสี่แสนกีบ ครับผม
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
บ่ บ่แม่นทำมันข้าวซอย
ไอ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 เอ๋ยสั่งอะไร
ข้าวซอย
เออ
แต่บ่แม่นข้าวเปียก
นะคือ เราถามเราไม่ได้ถามเราถามคนที่เป็นอะไรคนเหมือนว่าเป็นคนโดยสารกันก็ยังกดเบอร์โทรศัพท์ไปหาคนเรือให้เราเลย อะไรเงี้ยขอบใจเด้อ
อ๋อเข้าใจ
ผมก็เลยมองว่าถ้ำติ่งอ่ะเออแล้วเขาก็บอกให้ไปถ้ำติ่งเลยเหมาเท่าไหร่วะสี่แสน
สี่แสนกีบ
สี่แสนก็พันหกโอ้ยสู้ปั่นจักรยานแล้วไปขึ้นที่นู่นดีกว่าคิดเป็นเรือโดยสารคนละเท่าไหร่คนละห้าหมื่นนะคนละสองร้อยประมาณนั้นนะ ง่ายกว่าถูกกว่าด้วย
ปั่นจักรยานดีจะตายดีต่อสุขภาพ
ออกกำลังกายด้วย
เฮ็ดบีแข่งอยู่ขานี่ยายใหญ่โอ้ย
น้ำหนักไม่ลดสักทีวะกุ้มใจ
ฮะ
น้ำหนักไม่ลด
มันแห้งจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ากล้ามมัดมัดใหญ่ๆขึ้น
เพราะแก เพราะกินเพราะกินอยู่กับแกนี่แหละ
อู้ตั้งแต่ไอ้อันนี้กับน้องแป้งมา
ทั้งวัน
หน้าก็ใหญ่ขึ้นท้องก็อึงขึ้นหนังท้องก็นาขึ้น
เมื่อวาน นั่งเนี่ยเอาเอานั่งนั่งกูก็
ไม่ได้นั่งค่ะกระเป๋าวางเฉย
เออ
อันนี้ลงตัวเองอยากให้น้องแป้งนั่งนำ เนาะ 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 เอ้ยเขาเห็นนั่นมันมีวัดอยู่ฝั่งนั่นอันหนึ่งที่ว่าย่างไปไกลไกลๆวัดอยู่ไส
เอารถข้ามไปก็ได้ฝรั่งข้ามมาเยอะ คือตรงนี้มันเจริญแล้วพี่ไม่เอ่อพี่ก็มาบ่อยพี่อยากไปในแนวที่ culture เออแบบ ไม่ใช่ nature
ว่าวัดวัดอันนั้นมันไกลเราต้องได้เดินย่างไปไกลๆ
อืม
แต่บ่ว่ามันอยู่ไสหรอก
<sighs> เครียด
ให้ไหมให้ไหมเครียดนะ
อะไร
ร้องไห้สิคะถ้าเครียดนะ
ไม่ไม่เครียดพวกนี้จะจะไปไหนดูคนไม่เครียดดู
<laughs>
แล้วแป้งอยากไปเมืองงอยหรือว่าจะไปเดียนเบียนเลย
ๆ <coughs> ออกจากลาวเลยก็ได้ โอ้ยไม่จบ
เจอเมืองขวาก็เอ่ยสวยไหมที่ไปกันสวยนะบรรยากาศดีนะ คือทุกเมืองอะ
เอ้ยบ่เคยไปเมือง
แล้วที่แกไปอยู่กับพี่อะแล้วก็ทิ้งก้อมไปด้วยอะจำได้ปะ
อ๋อเมือง
เฮ้ยตรงหูแล้วมั้ย
เมืองขวายคิดว่าเมืองงอย เอออันนั้นก็บ
นี่กันอยู่หรือความไม่ไปเมืองงอยอะ
รรยากาศดี
นะแล้วก็ติดชายแดนเวียดนามเลยคันนี้ถ้าจะขึ้นรถไปก็คือตรงนั้นนะพี่กลัวไม่มีรถไงน้องแป้งมีวันที่ต้องต้องอยู่ก็คือถึงวันที่สองวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่หก
มื้อนี้วันที่หก
พรุ่งนี้เช็คเอาท์เจ็ด อีกห้าวัน เจ็ดถ้าเจ็ดนอนเมืองหนองเขียวแปด
อ่ะอีกห้าวันเราวีซ่าหมดอ่ะ
อ๋อ
อ่าในไทย
โอ้ย
วีซ่าไม่ใช่ มันเป็น แค่
border pass
อ่ะ
อ่ะ
อยู่ได้แค่สิบสี่วัน
คือมันอยู่สิบสี่วันไง
สิบสี่วันทั้งหมดคันสั้นก็เข้าไปเยอะ
มาก็จะสิบวันอยู่แล้วไงคราวนี้มันก็พี่กลัวมันไม่ใช่ทางรถไงถ้าสมมติว่าเอ่อถ้ามันเป็นทางเรือใช่ไหม คือถ้ามันไปไม่ได้มันไม่มีรถมันไม่มีเรือกลับก็ต้องย้อนกลับมานั่งรถที่หลวงพระบางใหม่ก็ได้นี่หว่าถ้าสมมติไปหนอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนองเขียวหนึ่ง
ถ้ามันยังเหลือเวลาน้อยก็ไป
อืม
เวียดนามเลยถ้าเวียดนามเขามี แบบ บอนที่ว่าอหย่างก็บอนดีๆนะบอนเที่ยวดี
มัน ไม่ไม่มันอยู่ที่นี่ได้อยู่แล้วไงห้าวันห้าวันแต่ว่าคราวเนี้ย อ่าก็คือถ้าห้าวันใช่ป่ะอยู่ที่นี่อยู่ที่เมืองหนองเขียวหนึ่งวัน มันว่าจะสองวันแน่
อ๋อ เดี๋ยวอันที่ห้าวันมันมีแต่เฉพาะอยู่ลาวแต่บ่แม่นอยู่เวียดนามใช่ป่ะ
ตลาดชัดนะ ใช่
เออโอเคเราคิดว่าแม่นห้าวันรวมทั้งเวียด
คือทางเรือเนี่ยมันจำกัดตรงที่ว่าเออเขาบอกว่ามีเรือออกทุกวันแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่านั่งเรือไปถึงเมืองขวาแล้วก็ต้องนอนเมืองขวาคืนหรือสองคืนแล้วก็ต้องไปรอรถปรากฏว่ารถเมืองขวาเต็มไม่มีทำไงวะเนี่ยจะไปเดียนเบียนไงจะลำบาก
มันบ่เต็มติบ่
กลัวมีอุบิเหตุไงเพราะมันต้องทำวีซ่าด้วยไงน้องแป้งอ่ะอืมนะเครียดจัดถ่ายแต่รูปกันเลยคนเครียดจัด มีใจนะโอเคเดี๋ยวกินข้าวดีกว่าดูบรรยากาศด้านล่างสักหน่อยนะแล้วติดตามชมนะครับ
พี่แน่ไม่มานะคะ เอาเอ๋ยกินได้เลย
อ้ายอันแน่ลิ้นโต
ไปเอา
ไปเอาขากล้องทางที่ว่าของกินมันอืม
ไม่เอาก็ได้เนาะคนจริง
ของกินมันจะแล้วอยู่ละ จักหน่อยกินให้หมดอ้ายอันแน่มาแล้วก็
อืม
<laughs> มันจะบ่มี
หมดเลยนี่นะไม่ ร้อยแล้วไม่กินไว้เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมาเห็น เอาพริกใส่จักหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสื่องแล้วก็อ้ายอันแน่มาของกินหมดไปกับเอา
เอ้ยผัดกะเพราอร่อยมากนะรอพี่แน่ดีกว่า รอจักหน่อยก็ได้ ขอกิน ขอกินสักคำสองคำก่อน ข้าวซอย
อืม
ถ้วยเท่าไหร่นะ
สิบห้าพัน
สิบห้าพันนี่เท่าไหร่
สิบห้าพันเดี๋ยวกันหกสิบ
อืม
หกสิบบาท
อืมอืม
อืม
อันนี้เป็นจานละร้อย
จานละร้อยบาท อยากกินข้าวอันนั้นเป็นหมูกรอบนะกินหมูกรอบ
อืมไปซื้อแค่หมูมากินเลย
แซ่บแซ่บ ซื้อก็บ่อยากอยากกินแบบกับอันนี้นี่
หมูกรอบแบบ
แม่นหมูกรอบ
อร่อยไหม
อืม อร่อย
เอ๋ยไม่ค่อยมักเผ็ดเนาะ
แซ่บ อืมบ่ค่อยปานใด เผ็ดแล้วลำบาก อี
<chuckles>
อีโตนห่อเพราะว่ากินเข้าไปแล้วมัน ขนาดอยู่ในปากมันยังร้อนแล้วอยู่ในท้องอยู่ในไส้ของเราเนี่ยมันจะร้อนส่ำใดสินะ
จะฮ้อน มันจะฮ้อน
เลยอีโตน
มันเป็นได้มานู่นเนาะ
คิดว่าจะเชื่องบ่ทันแล้วนะ
เออ
ตอนนี้ก็บ่ กินอุ้ย มะเขือแห้งบ่เอา
ตอนนี้เรากลับมากินข้าวที่ห้องครับ เพราะว่าเราจะย้ายห้องกันแล้ว พอดีว่าห้องที่เราพักอ่ะมีคนมาพัก แล้วก็
โอ้โห
จริงๆวันนี้เราต้องเช็คเอาท์แต่ว่าเจ้าของอ่ะน่ารักมากเลยที่พาโชค
ตูด
บอกว่าให้เรามานอนห้องใหญ่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเช็คเอาท์คิดเงิน นอนไปไม่มีใครยุ่งแกหรอกมาขออนุญาตน้องเอ๋ย
นี่ เบิ่งเห็นก้นหมด
ให้ใครมองก้นแกเราขอมองพี่กินข้าว
เหรอ
เออ
ก้นงางอย่างนี้
ก้นไม่เท่าไหร่แต่ท้องแกพุ่ง <laughs> โผล่มาเกินก้นอีก ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า ผมคุยกับตัวตู้แล้วครับ เมื่อกี้ต้องรีบมาใช้เน็ต เพราะว่ารถออกหกโมงครึ่งนะใช้เวลากี่ชั่วโมงไม่รู้ ถึงเดียนเบียนน่าจะมี คือถ้าไม่จองที่พักอะยากมาก ผมคิดว่าน่าจะถึงเย็นๆอะแล้วก็จะไปลุ้นเอาที่เดียนเบียนฟูวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ ก็ ผมคิดว่า น่าจะเหนื่อยหนึ่งวัน น้องแป้งต้องกินยา น้องแป้งต้องเตรียมตัวให้พร้อม นะแล้วก็เสื้อผ้าตอนนี้ผมคิดว่าวันนี้จะเก็บเสื้อผ้าซัก ก็เลยเลยคิดว่าวันนี้ไม่ไปไหนละนะก็ให้เอ๋ยพาไปกินข้าว พาอะไรเนี่ย พามา ทำให้มันสบายใจแล้วก็รีแลกซ์อาจจะไปนงไปนวดอะไรเงี้ยเพื่อจะผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เดินทางไกลรับรองว่าไม่หมู่แล้วนะครับ เพราะว่าภาษาที่เราใช้ กับคนที่นั่นมันไม่ มันไม่ได้แล้วไง และที่สำคัญเราไม่รู้จักใครเลย นอกจากไอเชียน ซึ่งเราก็คุยก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ออนทัวร์น้องแป้งเชียงตุงกับการเดินทางครั้งนี้ สู่เวียดนาม เราคิดว่าเราจะไปถึงตอนใต้แล้วก็น่าจะออกถึงแคมโบเดียเลยนะ ถ้าถ้าเป็นไปตามที่คาดนะครับ โอเค เราเจอกันนะครับ เดินน้องแป้ง อืม อืม